หมานคือเก่าอยู่บ่
หมานคือเก่าอยู่บ่ โอ้ ไสล่ะ โอ้โห พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โธ่ ใส่ๆ ย่อๆ คือเบิ่งแน่ เบิ่งแน่นี่ โธ่ เพิ่นหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ เพิ่นบ่ใส่ข้องคือเก่าเลย เพิ่นย้านบ่าวน้อยมาปล่อยปลาเพิ่นอีก <laughs> พี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้โห เคิ่งข้องเลยพี่น้อง โอ้โห ปลานิลตัวนี้ใหญ่เติบเนาะ ปลานิลลงพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ปลาตัวเป็นปลานิลตัวบักใหญ่ ถืกสะดุ้งเสยเด้อพี่น้อง เอา ครับ ทักทายสบายดีพี่น้อง วันนี้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย รอบใหม่เนาะ หลังจากฝนตกแฮงเมื่อคืนนี้ ปาโธ่พี่น้อง แนมเบิ่งแน่ทางหลัง บ่าวน้อย ขึ้นมาฮอดส่ำนี้ ป้าพี่น้องเอ้ย แฮงกว่าเก่าเนาะ หรือว่าส่ำเก่า แฮงกว่าเก่า เอาขึ้น โอ้ ได้เทื่อละโตสองโตเนาะพี่น้องเนาะ เหมาะกับแก่การตึกสะดุ้งพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย น้ำมันท่วมเนาะ เห็นบ่ หญ้าขึ้นหลาย บ่เห็นแต่หญ้า ข้าวบ่เห็นเลยพี่น้อง น้ำท่วมเห็นบ่ เป็นน้ำแกงหมดเลย แต่ว่าบ่แฮงเท่ารอบก่อนเนาะ ถือว่าบ่สูงเท่ารอบก่อนพี่น้องเนาะ บ่สูงเท่ารอบก่อน บ่สูงเท่ารอบก่อนพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ โอ้โห อีตนพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเฮา นั่น ปลาเกี่ยวบ่นี่ โอ้ย ปลาเกี่ยวก็มาเว้ย เบิ่ง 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 มีผู้นี้แหละมักหมานพี่น้องเอ้ย สุดก่อนนั่น
หมานคือเก่าอยู่บ่
หมานคือเก่าอยู่บ่ โอ้ ไสล่ะ โอ้โห พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
เจ้าจอร์จ มันยอดมาก
โธ่ ใส่ๆ ย่อๆ คือเบิ่งแน่ เบิ่งแน่นี่ โธ่ เพิ่นหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ เพิ่นบ่ใส่ข้องคือเก่าเลย เพิ่นย้านบ่าวน้อยมาปล่อยปลาเพิ่นอีก <laughs> เพิ่นใส่แยงหมดเลยพี่น้องเอ้ย บาดเนาะ เพิ่นใส่แยงหมดเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนก็ยายเนาะ
พุ้นน่ะ แคมทางพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 5 เดือน 9 เนาะ 2023 พี่น้อง ระหว่างเส้นทางธาตุโพนหาบ้านภูมิเจดีย์พี่น้อง พี่น้อง น้ำท่วมแฮงบ้านหนองท่อเนาะ พื้นท่อ โต เป็นจั่งใดเนาะ ทางนอก สามเฒ่านั่น สามยายนั่นได้อยู่บ่ โต เอา ย่อ ย่อย่อย่อขึ้น โอ้โห ได้แล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปาโต พุ้นน่ะ ปา เป็น 10 เจเล็ดเอ็ดเนอะ ผู้นี้ตัวเดียวแต่ว่าใหญ่เว้ยตัวนี้ ตัวเดียวแต่ว่าตัวใหญ่ ใส่ในของให้เบิ่งแน่ ปาโตพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้โห เคิ่งข้องเลยพี่น้อง โอ้โห ปลานิลตัวนี้ใหญ่เติบเนาะ ปลานิลลงพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ปลาตัวเป็นปลานิลตัวบักใหญ่ ถืกสะดุ้งเสยเด้อพี่น้อง เอา ปลานิลสะดุ้งเลยพี่น้อง ทางนอกถืกคู่บาทเนาะ เนาะ แนมไปเนาะ เอา ปิดไว้ก่อนแน่เนาะ ย่านข่อยปล่อยปลาอีก <laughs> คือรอบก่อนมาปล่อยปลา เพิ่นพอดีแต่ว่าจับได้เนาะ พี่น้องเอ้ย พวกนี้เฮ็ดจั่งใดเนาะ เป็นน้ำแกงหมดเลย เอา ย่อขึ้นอีกบาทหนึ่ง โอ้ ถืกหน่อยหนึ่งเนาะ ตัวน้อย เอา ย่าอยู่ข้างนอก เอา ย่อขึ้น ย่อขึ้น คือบ่หมานเท่าผู้เสื้อลายหั่นว่า ลายแดง ผู้เสื้อลายแดงย่อขึ้นมาบ่ได้ คือจะว่าเป็น 10 ปลายเป็น 20 แล้วเนาะ โอ้ย จั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนตก จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ตกเมื่อคืนนี้ มื้อนี้มีแดดเลยพี่น้อง แต่ว่าหากน้ำยังลงบ่ทันเนาะ
แดดมันหนักห่ม
ป๊าดโธ่ พี่น้องพุ่นน่ะ ความมันแฮงเนาะ ผู้นั้น ผู้เสื้อลายนั่น ไผก็ขึ้นมาเป็น 10 ปลาย 10 ปลาย
เออ โอ้ น้ำมันจะขึ้นเด้ น้ำมันแฮง มัน
แฮงทางพุ่นเนาะ ปลาขาวได้หลาย
หาเอาบัดน้ำมันขอน
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสอีกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดดี
ฮะ
จำเป็นเลยพี่น้องเอ้ย บางทีทางด้านนี้บ่ทันมีคนไปลงตึกพี่น้อง นี่ นี่ ทางด้านน้ำลงนี่พี่น้องนี่ โตความแฮงเนาะ อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว บ่แม่นท่วมนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าน้ำมันมาแฮงเนาะ ลงบ่ทันทันเนาะ นี่มันก็เริ่มบกนั่นแล้ว ปกติ มันกำลังเริ่มมาก็บกนำแน่เนาะ มันไหลไปนำเด้ ไหลไปเรื่อยๆ แดดแฮง เริ่มแดดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางพี้ได้กว่าพี่น้องนี่ เอา เบิ่งลาวย่อก่อน เบิ่งยายย่อก่อน บ่ถืก แต่ทางพุ้นมีของ บางคนของขัดแอวเลย ป๊าด พี่น้อง น้ำแฮงเด้อพี่น้องเด้อ แฮงคัก แฮงคัก โอ้ ยังผู้สุดท้ายบ่ทันไปเบิ่ง เบิ่ง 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 แต่ว่าเพิ่นหมานอยู่หั่นเนาะ จักว่าเพิ่นหมานบ่จักทางข้างนี่ บ่ทันมาส่องเลย เห็นนั่งผู้เดียว บ่ได้ถามเลยสิว่า ข่อยได้อยู่ คือบ่มาเบิ่งแหน่ บ่สิว่า <laughs> โอ้ย
บ่ถืกเลย
เออ จั่งบ่ถืก โอ้ย ได้อยู่พี่น้องครับ บ่หลายปานใดเนาะ เด้อๆ พี่น้อง โตเพิ่นเอาน้ำ ย่านหิวน้ำ เพิ่นเอาน้ำ อุ้ย มันสิ <laughs> โอ้ พอดี พอดี โอ้ พอดีหมกเนาะ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ๆๆ พี่น้อง เอาให้เบิ่งใกล้ๆ เลย พอดีอุ พอดีหมกส่ำนี่ โต โตสองโตเนาะ เอ้า เฮ็ดจั่งใด๋พี่น้องเอ้ยเนาะ ท่งไฮ่ท่งนาก็เป็นน้ำแก่งหมดแล้ว ฝนมายามใดมันก็สิลอกมาเรื่อยๆ เพราะว่าสายน้ำลงทางนี้พี่น้อง มันต้องได้ท่วมเนาะ แต่ว่าก็บ่ดนพี่น้อง ค่ำๆ มาถ้าแดดแบบนี้ก็บ่ดน บ่ค่ำก็บกลงคือเก่าเนาะ เห็นปลายข้าวคือเก่า โอเคพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ่าวแอร์น้อยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ และสบายดีเด้อ ลาไปก่อนพี่น้อง